เอโยสวัสดีเพื่อนๆชาว Blood Strike ทุกคนนะครับ อยู่กับผม GODBOI ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับปืน 3 กระบอก หลักๆนะครับ ที่ผมใช้ในการลง rank ครับ กระบอกแรกนะครับจะเป็นตัว SCAR ครับ ก็เป็นปืนที่ใช้ในระยะไกลแล้วก็ระยะกลางนะครับ เป็น กระบอกที่แทบทุกตานะครับ ที่ว่าผมหยิบมาใช้ ของแต่งนะครับ หลักๆก็จะเน้นด้านคุมแรงถีบปืนครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนตัว scope นะครับ ที่ว่าผมแนะนำเป็น คูณ2แล้วก็คูณ3นะครับ แล้วแต่ถนัดครับ magazine นะครับก็จะเป็น 50 นัดครับ กระบอกที่2นะครับก็จะเป็น P90 ครับ ก็จะเป็นปืนที่เอาไว้ใช้ในระยะใกล้นะครับ แล้วก็ระยะกลางนะครับ เป็นปืนที่ อัตราลั่นค่อนข้างเร็วแล้วก็กระสุนเยอะครับ ของแต่งหลักๆนะครับ ก็จะมีลด recoil ครับ บวกระยะยิงแล้วก็คุมแรงถีบปืนครับ ส่วนมากของแต่งหลักๆ ก็จะเป็น เน้นคุมแรงถีบปืนหมดเลยครับ ส่วนตัว P90 ผมไม่ใช้ scope นะครับ เพราะว่า skin ตัว P90 ที่ผมมีนี่ มันค่อนข้างที่จะเล็งง่ายอยู่แล้ว ท้ายปืนก็จะเป็นคุมแรงถีบปืนครับ กระบอกสุดท้ายนะครับที่ใช้บ่อยที่สุดก็จะเป็น MP 155 ครับ ลูกซองยาวของเรานั่นเอง ก็เอาไว้ ในระยะประชิดนะครับ ก็ไปดูของแต่งครับ ของแต่งที่ผมแต่งนะครับ ก็จะเป็นเก็บเสียงครับ แล้วก็คุมแรงถีบปืน ส่วนลำกล้องเนี่ยผมจะใช้เป็นลำกล้องสั้นครับ ก็จะได้ในเรื่อง movement นะครับ การ control แล้วก็ ความเร็วในการเล็งนะครับ ส่วน scope ผมจะไม่ใส่ครับ ท้ายปืนนะครับก็จะเป็นท้ายปืนแบบ บวก ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ ความแม่นยำในการยิงเอว แล้วก็ความเร็วในการเล็งนะครับ ก็คือเน้น quick ยิงครับ ส่วนสุดท้ายครับ magazine นะครับ ผมจะใช้เป็น 5 นัดนะครับ ก็จะได้ในเรื่อง damage เข้ามาครับ แต่กระสุนเราจะน้อย นะครับ จะอยู่ที่ 5 นัด แต่ 5 นัดนี้ โดนชัวร์ๆก็ค่อนข้างที่จะชัวร์ครับ